การเขียนคำให้การในคดีแพ่งเนี่ยมันมีขั้นตอนวิธีการยังไงคำให้การแบบไหนมันจะมีประสิทธิภาพเวลาเอาคดีขึ้นไปสู้กันในชั้นศาลคำให้การแบบไหนที่เขียนไปแล้วเนี่ยแพ้แน่ๆไม่รัดกุมวันนี้ผมจะมาอธิบายเทคนิคขั้นตอนและก็วิธีการทำคำให้การคดีแพ่งให้ฟังแบบเข้าใจง่ายครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับผมทนายเพชรจากช่อง srisunglaw นะครับก็กลับมาอยู่ในช่วงของโลยทิปเทคนิคทนายความนะครับทนายความหลายคนเนี่ยนะครับก็ยังมีปัญหาเกี่ยวกับการทำคำให้การ โดยเฉพาะทนายความรุ่นใหม่ๆเวลารับงานรับคดีแพ่งมาแล้วเนี่ยนะครับเวลาเป็นฝ่ายจำเลยก็ไม่รู้ว่าขั้นตอนวิธีการในการที่จะทำคำให้การเนี่ยมันจะต้องทำยังไงวันนี้ผมจะมาอธิบายขั้นตอนในการทำคำให้การเทคนิคของผมเองนะครับ ให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆแบบจับมือทำกันเลยเป็นยังไงไปติดตามรับชมครับก่อนอื่นไปทำความเข้าใจว่าคำให้การเนี่ยคืออะไร คืออย่างนี้ในคดีแพ่งเนี่ยมันต้องเริ่มจากการที่ฝ่ายโจทก์เนี่ยนะครับยื่นฟ้องทำคำฟ้องเป็นหนังสือมากล่าวหานะครับว่าเรากระทำความผิดอย่างใดอย่างหนึ่งไปละเมิดสิทธิ์เขาไปโต้แย้งสิทธิ์เขาไปทำให้เขาเสียหายนะครับมีคำขอให้เราชดใช้เงินให้โอนทรัพย์สินให้ขับไล่นะครับอันนี้คือคำฟ้องที่เขาจะฟ้องเริ่มต้นคดีเข้ามานะครับตามปวิแพ่งมาตราหนึ่งอนุมาตราสามพอมีคำฟ้องมาเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับพอเราถูกฟ้องเสร็จปุ๊บเวลาเป็นฝ่ายจำเลยเราก็ต้องทำคำให้การ เพื่อเถียงนะพูดง่ายๆเพื่อเถียงว่าไอ้สิ่งที่โจทก์ฟ้องมาเนี่ยมันไม่จริงไม่จริงทั้งหมดหรือไม่จริงบางส่วนนะครับเราไม่ได้ทำผิดตามที่เขากล่าวหาหรือทำผิดจริงอ่ะแต่มันมีข้อยกเว้นความผิดหรือทำความผิดจริงแต่ความเสียหายมันไม่ถึงนะครับมีประเด็นข้ออะไรบ้างที่เราไม่ต้องรับผิดนะครับทำให้ฟ้องของโจทก์เนี่ยต้องตกไปอันนี้ก็คือเรียกว่าคำให้การนะครับทำความเข้าใจกันก่อนทั้งนี้ตามปวิแพ่งมาตราหนึ่งอนุมาตราสี่แล้วคำให้การในคดีแพ่งเนี่ยมันมีความสำคัญยังไงก็ต้องบอกว่า คำฟ้องแล้วคำให้การเนี่ยนะครับล้วนแต่จะมีความสำคัญเพราะว่าเป็นคำคู่ความในคดีแพ่งนะครับคำให้การเนี่ยมันสำคัญอย่างมากอย่างแรกเลยนะครับมันจะเป็นสิ่งแรกที่ผู้พิพากษาได้เห็นนะครับสิ่งแรกที่ฝ่ายตรงข้ามจะได้เห็นนะครับถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามเขาบรรยายฟ้องมาดีบรรยายแล้วเราดูเป็นคนชั่วร้ายขึ้นมาเลยนะครับอย่างตัวอย่างคดีที่ผมจะมาสาธิตให้ฟังช่วงท้ายวันนี้นะครับคือฝ่ายโจทก์บรรยายฟ้องมาเนี่ยโอ้โหเรานี่เป็นคนชั่วเป็นคนเลวมากๆเลยนะครับในท้องทำนองกลับกันถ้าเกิดเราเขียนคำให้การแก้ได้ทุกประเด็นเขียนคำให้การแล้วชี้แจงแล้วชัดเจนว่าเราไม่ได้เป็นคนผิดอย่างที่เขากล่าวหานะครับแน่นอนมันจะทำให้จูงใจให้ผู้พิพากษาเนี่ยเออเขาอาจจะกลับมาเชื่อเรานะครับจากการที่เราถูกกล่าวหามาเนี่ยนะครับเขาเห็นคำให้การของเราสอดคล้องมีเหตุผลมีข้อเท็จจริงข้อกฎหมายรองรับมันก็มีโอกาสที่ทำให้ผู้พิพากษาเข้าใจแล้วก็เพิ่มโอกาสในการชนะคดีของเราอีกอย่างนึงเนี่ยคำให้การเนี่ยมันเป็นการตั้งประเด็นของคดีในคดีแพ่งเนี่ยนะครับถ้าเกิดคุณถูกฟ้องอะไรมาแล้วคุณไม่ให้การจะถือว่าคุณรับนะครับคุณจะไม่มีประเด็นนำสืบคุณไม่ได้ยกข้อกฎหมายอะไรขึ้นมานะครับศาลไม่สามารถจะหยิบยกมาได้ยกเว้นจะเป็นข้อกฎหมายเกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมดีของประชาชนนะครับซึ่งศาลจะหยิบยกหรือไม่หยิบยกมาก็เป็นอีกเรื่องนึงนะครับแล้วมันก็จะมีผลยาวไปถึงชั้นอุทธรณ์ฎีกาเลยนะครับ ถ้าคุณไม่ตั้งประเด็นสู้ไว้ในคำให้การเนี่ยนะครับคุณจะเอาเรื่องดังกล่าวมาเถียงที่หลังในชั้นอุทธรณ์ฎีกาเมื่อคุณแพ้คดีแล้วไม่ได้ เพราะฉะนั้นคำให้การจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะครับในคดีแพ่ง แล้วธรรมดาแล้วในคดีแพ่งเนี่ยนะครับเราสามารถจะหยิบยกอะไรขึ้นมาให้การให้เราชนะคดีให้เรายกฟ้องได้บ้างเขาบอกว่าในคดีแพ่งเนี่ยมันสามารถหยิบยกประเด็นทั้งข้อเท็จจริง แล้วก็ข้อกฎหมาย ข้อกฎหมายทั้งเป็นข้อกฎหมายสารบัญญัตินะครับเป็นเรื่องมรดกเป็นเรื่องละเมิดนะครับเป็นเรื่องจัดการนอกสั่งนะครับหรือกฎหมายสารบัญญัติอย่างเรื่องของฟ้องซ้ำฟ้องซ้อนเดินดำเนินกระบวนพิจารณาซ้ำนะครับฟ้องผิดศาลนะครับข้อกฎหมายหรือข้อเท็จจริงเนี่ยสามารถหยิบยกเข้ามาต่อสู้ได้กว้างขวางนะครับในคดีแพ่งขึ้นอยู่กับรูปคดีโดยจะมีประเด็นที่เรามักจะให้การต่อสู้กันบ่อยๆเช่นเฮ้ยคดีนี้คุณไม่มีอำนาจฟ้องนะครับคุณไม่ได้ถูกโต้แย้งสิทธิ์คุณไม่ได้เป็นผู้เสียหายนะครับคุณไม่ได้รับการกระทบนะครับเพราะฉะนั้นคุณไม่มีอำนาจฟ้องหรือคุณเป็นผู้รับมอบอำนาจแต่การมอบอำนาจไม่ชอบด้วยกฎหมายเป็นการฟ้องคดีโดยใช้สิทธิ์ไม่สุจริตนะครับเป็นการกลั่นแกล้งเป็นฟ้องเคลือบคลุมอ่านและไม่เข้าใจสู้คดีไม่ถูกต้องหรือสู้เรื่องความไม่สมบูรณ์ของนิติกรรมนะครับเฮ้ยพฤติกรรมเนี่ยมันนิติกรรมมันเป็นโมฆะมันเป็นการซื้อขายยาเสพติดสิ่งผิดกฎหมายมันบังคับกันไม่ได้หรือเป็นโมฆียะมีการบอกล้างแล้วนะครับหรือเป็นนิติกรรมที่ไม่ได้ทำให้ถูกต้องตามแบบซื้อขายอสังหาริมทรัพย์แต่ไม่ได้ไปจดทะเบียนต่อเจ้าหน้าที่นะครับหรือโจทก์เนี่ยนะครับไม่ได้มีสิทธิ์เรียกร้องให้เราปฏิบัติตามเราไม่ได้เป็นฝ่ายผิดสัญญาโจทก์เป็นฝ่ายผิดสัญญานะครับหรือไม่มีสัญญาสัญญาเลิกกันแล้วนะครับเราไม่ได้เป็นฝ่ายทำละเมิดเราไม่ได้เป็นฝ่ายประมาทนะครับเอกสารปลอมลายมือชื่อปลอมนะครับหรือคดีขับไล่ก็สู้ว่าเราได้สิทธิ์โดยการครอบครองปรปักษ์นะครับแล้วก็อายุความเนี่ยก็ถูกหยิบยกขึ้นมาใช้บ่อยมากนะครับในคดีแพ่งหรือเรื่องฟ้องซ้ำฟ้องซ้อนหรือเรื่องหลักข้อยกเว้นความผิดต่างๆแล้วก็ยังมีอีกหลายอย่างเลยนะครับในคดีแพ่งเนี่ยนะครับขึ้นอยู่กับรูปคดีที่เราจะไปขุดข้อกฎหมายมานะครับเพื่อใช้นะครับรวมไปถึงข้อเท็จจริงต่างๆในคดีนะครับก็ขึ้นอยู่กับรูปคดีแต่ละเรื่องไปแต่ตัวอย่างที่ผมยกเนี่ยคือตัวอย่างคำประเด็นในคำให้การที่จะถูกหยิบยกขึ้นมาใช้บ่อยในคดีแพ่งแล้วหลักในการบรรยายคำให้การเนี่ยมันจะต้องทำยังไงคำให้การเนี่ยตามปวิแพ่งมาตราหนึ่งเจ็ดเจ็ดวรรคสองเนี่ยเขาบอกว่าให้จำเลยแสดงชัดแจ้งในคำให้การว่าจะยอมรับหรือจะปฏิเสธนะครับคำฟ้องของโจทก์ทั้งหมดหรือบางส่วนรวมทั้งเหตุแห่งการนั้นพูดง่ายๆว่าเวลาคุณจะให้การเนี่ยประเด็นไหนที่คุณรับนะครับคุณก็ต้องบอกว่ารับหรือถ้าเกิดคุณไม่บอกก็ถือว่าคุณได้รับประเด็นไหนที่คุณจะปฏิเสธนะครับคุณก็ต้องบอกเลยว่าเรื่องที่โจทก์กล่าวอ้างในประเด็นนี้ไม่เป็นความจริงเพราะอะไรไม่ใช่ปฏิเสธลอยๆต้องให้เหตุผลด้วยนะครับว่าสิ่งที่ปฏิเสธว่าฝ่ายโจทก์เขากล่าวอ้างไม่จริงมันเป็นเพราะอะไรนะครับให้คนเขาเข้าใจได้ว่ารายละเอียดแห่งการปฏิเสธเป็นยังไงนะครับลักษณะการเขียนคำให้การก็คือการเขียนคำให้การที่เป็นการปฏิเสธเป็นการปฏิเสธเลยว่าสิ่งที่โจทก์ฟ้องโจทก์มาไม่เป็นจริงยังไงพร้อมกับให้เหตุผลนะครับ หรือนอกจากเขียนปฏิเสธแล้วเนี่ยยังสามารถหยิบยกประเด็นอื่นๆขึ้นมาต่อสู้ได้ด้วยนะครับอาจจะมีข้อเท็จจริงคือมันไม่ใช่ปฏิเสธคำฟ้องโจทก์อย่างเดียวมันสามารถหยิบยกข้อเท็จจริงอะไรที่แสดงให้เห็นว่าโจทก์ไม่สุจริตข้อเท็จจริงที่หยิบยกขึ้นมาแสดงให้เห็นว่าเราไม่ต้องรับผิดข้อเท็จจริงที่จะหยิบยกขึ้นมาแล้วจะเป็นประโยชน์กับรูปคดีเราก็เขียนมันเข้าไปได้ไม่ใช่คำให้การจะเขียนแต่ปฏิเสธอย่างเดียวหยิบยกข้อเท็จจริงได้ด้วยนะครับนอกจากนี้ยังสามารถเขียนเรื่องราวหรือเขียนประเด็นอื่นๆนะครับที่มันเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกับข้อปฏิเสธหรือข้ออ้างของเราเพื่อให้เข้าใจรูปเรื่องรูปคดีได้เช่นเฮ้ยฝ่ายตรงข้ามเป็นผู้มีอิทธิพลนะนะครับใช้อำนาจบีบกลั่นแกล้งเราโดยมีพยานหลักฐานแบบนี้นะครับลักษณะเป็นการกลั่นแกล้งฟ้องหลายคดีโดยไม่สุจริตอะไรแบบนี้นะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือการให้การแบบตัดฟ้องการให้การแบบตัดฟ้องเนี่ยคืออะไรการให้การแบบตัดฟ้องเนี่ยคือการเอาข้อกฎหมายมาตัดว่า คดีนี้เราไม่ต้องรับผิดเลยโดยที่ไม่ต้องไปดูเนื้อหาคดีเช่นโจทก์ไม่มีอำนาจฟ้องนะครับเป็นฟ้องซ้ำฟ้องซ้อนนะครับที่ศาลจะต้องยกฟ้องเลยโดยที่ไม่ต้องดูเนื้อหาคดีเขาเรียกว่าการตัดฟ้องนะครับโดยอาศัยข้อกฎหมายสบัญญัตินะครับหรือกฎหมายวิธีพิจารณาความหรือการอีกอย่างหนึ่งที่ต้องใช้บ่อยในการทำคำให้การคือการแนบเอกสารต่างๆไปประกอบคำให้การคือตามแนวคำพิพากษาศาลฎีกาเนี่ยเขาวิจัยไว้อยู่แล้วนะครับว่าคำให้การเนี่ยนอกจากตัวคำให้การแล้วเอกสารประกอบคำให้การเนี่ยนะครับคืออีกส่วนหนึ่งที่ศาลจะต้องเอามาหยิบยกมาวิจัยด้วยว่าเอามาประกอบว่าเอ๊ะเหตุแห่งการปฏิเสธเนี่ยครบถ้วนหรือยังเนื้อหาของให้การคำให้การครบถ้วนหรือยังนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดในการทำคำให้การเรามีเอกสารมีอะไรที่สามารถที่จะยื่นเข้าไปให้ศาลเห็นได้ก็สามารถยื่นเข้าไปได้เลยนะครับเพื่อจะให้ศาลเข้าใจรูปเรื่องคดีรูปประเด็นคำให้การเราได้อย่างชัดเจนขึ้นนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือการอ้างข้อกฎหมายเป็นประกอบคำให้การจริงๆแล้วการเขียนคำให้การในกฎหมายไม่ได้บังคับนะครับว่าจะต้องระบุมาตราว่าไอ้ประเด็นที่คุณยกขึ้นมาสู้อยู่มาตรานี้ข้อกฎหมายอะไรความจริงคุณสู้ไปตามข้อเท็จจริงก็ได้ศาลเนี่ยมีหน้าที่ที่จะหยิบยกขึ้นข้อกฎหมายขึ้นมาปรับวินิจฉัยเองนะครับแต่ถ้าเกิดเรามั่นใจในรูปเรื่องเราศึกษาข้อกฎหมายมาดีแล้วนะครับแน่นอนว่าเราใส่รายละเอียดข้อกฎหมายไปเลยก็ได้นะครับศาลก็จะได้เข้าใจประเด็นข้อต่อสู้ของเราได้ง่ายขึ้นแล้วก็หยิบยกมาใช้ได้อย่างถูกต้องนะครับอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากเลยในการเขียนคำให้การนะครับควรจะแบ่งเป็นข้อๆอย่างที่ผมบอกแล้วว่าคำให้การเนี่ยมันสามารถหยิบยกมาได้ทั้งข้อเท็จจริงข้อกฎหมายหลายเรื่องหลายประเด็นนะครับไม่ใช่คุณเขียนหน้าเดียวพืชติดต่อของมายาวเลยนะครับคุณควรจะแบ่งเป็นประเด็นทีละข้อนะครับประเด็นเรื่องฟ้องซ้อนประเด็นเรื่องอายุความประเด็นเรื่องไม่สุจริตประเด็นเรื่องเราไม่ได้เป็นฝ่ายผิดอะไรเนี่ยคุณยกเป็นละทีทีละประเด็นเพราะว่ามันจะง่ายเวลาที่คุณจะไปถามค้านนะครับคุณจะไปนำสืบคุณจะหยิบยกขึ้นกล่าวอ้างในชั้นอุทธรณ์ฎีกาเนี่ยนะครับมันก็จะปรากฏตามคำให้การข้อนี้ข้อนี้มันก็จะง่ายต่อการทำงานนะครับสำหรับข้อระมัดระวังในการทำคำให้การมีอะไรบ้างในคำให้การเนี่ยมีข้อควรระมัดระวังหลายอย่างที่ทนายความจะต้องรู้ไว้นะครับข้อแรกเลยคือถ้าคุณไม่ปฏิเสธถือว่าคุณรับอันนี้เป็นสิ่งที่ทนายความหลายคนอาจจะพลาดนะครับคือบางทีเนี่ยในหัวเนี่ยคิดว่าตัวเองจะสู้ประเด็นข้อนี้ข้อนี้ข้อนี้อย่างเดียว โดยที่ไม่ได้อ่านคำฟ้องให้ละเอียดดีนะครับทำให้ตกหล่นว่าเฮ้ยมันมีบางประเด็นบางข้อเท็จจริงที่มันไม่ใช่ความจริงแต่เราลืมลืมให้การปฏิเสธไว้แบบนี้จะถือว่าเรารับข้อเท็จจริงจากฝ่ายตรงข้ามทันทีนะครับเหมือนผมยกตัวอย่างให้ฟังคดีของผมเนี่ยนะครับเป็นคดีฟ้องเรียกเงินคืนนะครับฝ่ายโจทก์ก็กล่าวอ้างว่าผมเนี่ยไม่ได้เป็นทายาทของผู้ตายนะครับสมมติคดีเนี่ยผมไปตั้งประเด็นอย่างเดียวว่าผู้ตายมีเจตนาที่จะมอบเงินนี้ให้กับผมแต่ผมไม่ได้ไปเถียงว่าผมไม่ใช่ทายาทแบบนี้นะครับข้อเท็จจริงจะฟังว่าผมไม่ใช่ทายาทตามที่เขากล่าวอ้างเพราะนั้นเวลาผมให้การเนี่ยผมต้องให้การทุกประเด็นนะครับไม่ว่ามันจะเกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องกับประเด็นในข้อต่อสู้ของเรานะครับอันไหนที่มันไม่ถูกต้องเราต้องปฏิเสธให้หมดโดยมีตัวอย่างคำพิพากษาศาลฎีกาที่เกี่ยวข้องหลายอย่างนะครับเช่นถูกฟ้องเพิกถอนคืนการให้ด้วยสองเหตุสองอย่างเหตุแรกคือบอกปัดไม่ให้ค่าเลี้ยงชีพนะครับในฐานะที่ให้ได้นะครับอีกอย่างหนึ่งคือไปกล่าวหมิ่นประมาทผู้ให้นะครับเวลาเขียนคำให้การก็ไปเขียนแค่บอกว่าไม่ได้บอกปัดไม่ให้เลี้ยงชีพไม่ได้ไปพูดถึงเลยที่เขาบรรยายฟ้องมาว่าเราไปด่าผู้ให้นะครับแบบนี้ถือว่าเรารับแล้วนะครับว่าด่านะครับข้อเท็จจริงรับได้เลยว่าเราด่าส่วนข้อกฎหมายก็ต้องไปดูว่าด่าร้ายแรงถึงขั้นที่จะเพิกถอนการให้ได้หรือเปล่านะครับถูกฟ้องว่าไปละเมิดลิขสิทธิ์เขาให้การเลยว่าเราไม่ได้ละเมิดลิขสิทธิ์นะครับผมไม่ได้เป็นคนทำไม่ได้เป็นไรแต่ลืมไปให้การว่าเขาไม่ใช่เจ้าของลิขสิทธิ์แบบนี้เนี่ยถือว่าข้อเท็จจริงรับทันทีว่าเขาเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์จะมาเถียงอะไรทีหลังไม่ได้แล้วนะครับหรือการฟ้องถูกฟ้องเรียกเงินเนี่ยนะครับมีการเรียกดอกเบี้ยที่ผ่านมาเราอาจจะจ่ายดอกเบี้ยไปแล้วนะครับแต่ไม่ให้การในประเด็นนี้ก็ถือว่าเรารับแล้วครับในประเด็นเรื่องดอกเบี้ยตามคำฟ้องเพราะฉะนั้นแล้วอย่างแรกที่เราจะต้องระมัดระวังนะครับคือดูให้ดีๆว่าจะไม่มีอะไรตกหล่นไปนะครับผมไม่ได้บอกว่าคุณจะต้องปฏิเสธมันทุกอย่างปฏิเสธมันทุกเรื่อง เรื่องอะไรที่เป็นความจริงเราก็รับเถอะครับไม่ใช่ว่าผมบอกโอ้โหเป็นคำให้การเนี่ยเราต้องปฏิเสธทุกเรื่องทุกอย่างไอ้การปฏิเสธที่เรื่องที่ไม่จริงเนี่ยมันก็ทำให้เราเสียความน่าเชื่อถือนะครับมันก็ไม่ใช่วิธีการทำงานที่ผมนิยมแต่ถ้าเรื่องอะไรที่มันมีแนวโน้มที่จะไม่จริงมีอะไรที่มันไม่จริงนะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องเล็กน้อยเรื่องอะไรเราอย่าปล่อยผ่านเราต้องปฏิเสธให้หมดนะครับเพราะว่ามันอาจจะมาทำให้ปิดปากเราไม่สามารถเถียงทีหลังได้ต่อมาข้อสองที่ต้องระมัดระวังในการทำคำให้การคือคำให้การปฏิเสธที่ไม่ให้เหตุแห่งการปฏิเสธแบบชัดแจ้งคำให้การปฏิเสธเนี่ยตามปวิแพ่งมาตราหนึ่งเจ็ดเจ็ดวรรคสองนะครับที่ผมอธิบายไปแล้วนะครับผมบอกแล้วว่าการปฏิเสธในคดีแพ่งเนี่ยมันไม่ใช่ปฏิเสธอย่างเดียวมันจะต้องให้เหตุแห่งการปฏิเสธด้วยนะครับถ้าคุณให้การปฏิเสธแต่คุณดันไม่ให้รายละเอียดแห่งการปฏิเสธเลยคือปฏิเสธลอยๆนะครับนะครับบางครั้งก็อาจจะถือว่าไม่ให้เหตุแห่งการปฏิเสธพอให้เข้าใจได้ศาลก็ถือว่าเป็นการรับรองไปแล้วนะครับเป็นการถือว่าไม่ได้ปฏิเสธตัวอย่างเช่นคำให้การปฏิเสธทำนองว่าสิ่งที่โจทก์กล่าวอ้างนะครับว่าเราเป็นบุตรหรือไม่เป็นบุตรเนี่ยผมไม่รู้เอกสารฉบับนี้จะเป็นเอกสารจริงหรือเปล่าผมไม่รู้ผมไม่รับรองข้อเท็จจริงเป็นอย่างที่โจทก์กล่าวอ้างหรือเปล่าผมไม่ยืนยันไอ้แบบนี้เขาเรียกว่ามันไม่ปฏิเสธชัดเจน นะครับคุณไม่ยืนยันก็เรื่องของคุณสินะครับแต่ถ้าคุณจะปฏิเสธคุณต้องปฏิเสธให้ชัดเจนไอ้คำว่าไม่ทราบไม่รับรองไม่ยืนยันเนี่ยถือว่าไม่ได้ปฏิเสธทั้งหมดนะครับหรืออีกอย่างหนึ่งที่พลาดกันบ่อยคือต่อสู้คดีว่าเอกสารปลอมแต่ไม่บอกว่าปลอมยังไงเฮ้ยลายมือชื่อปลอมเหรอหรือมาเซ็นทีหลังหรือเซ็นจริงหรือมีการกรอกข้อความทีหลังเฮ้ยหรือมันปลอมทั้งฉบับหรือปลอมบางส่วนหรือมีการตกเติมข้อความบางส่วนคือสู้ว่าเอกสารปลอมแต่ไม่ให้รายละเอียดว่าปลอมยังไงอันนี้ถือว่าไม่มีประเด็นปฏิเสธนะครับให้การว่าคดีขาดอายุความแต่ไม่บอกว่าอายุความมาตราไหนเริ่มนับเมื่อไหร่หยุดนับเมื่อไหร่ไม่พูดนะครับแบบนี้ก็ถือว่าปฏิเสธไม่ชัดเจนนะครับถือว่าไม่ปฏิเสธบอกว่าฝ่ายโจทก์ไม่สุจริตแต่ก็ไม่บอกว่าไม่สุจริตยังไงบอกฟ้องคดีเนี่ยไม่สุจริตกลั่นแกล้งแต่ก็ไม่อธิบายว่ากลั่นแกล้งยังไงแบบนี้ก็ถือว่าไม่ได้ปฏิเสธนะครับบอกว่าถูกฉ้อฉลให้ทำนิติกรรมนะครับถูกหลอกลวงแต่ไม่อธิบายให้ชัดเจนว่าถูกหลอกลวงแบบไหนอันนี้ก็ถือว่าไม่ได้ปฏิเสธเหมือนกันอันนี้คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังในการที่จะเขียนคำให้การนะครับถ้าปฏิเสธจะต้องให้เหตุผลอย่างชัดเจนโดยเฉพาะประเด็นต่างๆที่ผมหยิบยกให้ฟังอีกอย่างหนึ่งที่พลาดกันบ่อยคือคำให้การปฏิเสธที่มันขัดกันเองคือมันอยากจะสู้ไปทุกประเด็นเนี่ยนะครับการให้การปฏิเสธที่เป็นการขัดกันเองหมายความว่าไงคือการที่เรายืนยันข้อเท็จจริงสองอย่างในคำให้การแล้วข้อเท็จจริงสองอย่างนั้นเนี่ยมันไปพร้อมกันไม่ได้เลยผมยกตัวอย่างเช่นคุณถูกฟ้องว่าเป็นหนี้ไปกู้ยืมเงินเข้ามาคุณบอกว่าเฮ้ยผมไม่เคยกู้แต่ก็ให้การต่อเลยนะถึงกู้ผมก็จ่ายเงินไปหมดแล้วแบบนี้มันเป็นไปไม่ได้สองอย่างคือคุณต้องเลือกเอาคุณจะกู้เขาจริงหรือไม่แล้วคุณใช้ใช้หนี้เขาไปแล้วนะครับสองอย่างเนี้ยมันไปพร้อมกันไม่ได้ถ้าคุณให้การว่าไม่ได้กู้แต่ก็ให้การต่อไปด้วยว่าถึงกู้ก็ใช้หนี้จริงแล้วถือว่าคุณไม่ได้ปฏิเสธนะครับไม่มีประเด็นนะครับหรือให้การคุณถูกฟ้องให้รับผิดตามสัญญานะครับคุณบอกว่าเอ้ยลายมือชื่อเนี่ยลายมือชื่อปลอมแต่ก็ให้การต่อไปด้วยว่าเอ้ยเนื้อหาในสัญญาเนี่ยผมถูกหลอกลวงผมถูกฉ้อฉลให้ให้ทำสัญญาสรุปแล้วก็ยังงงๆคือให้การว่าสรุปคุณลงลายมือชื่อจริงหรือเปล่าเนี่ยหรือคุณถูกหลอกให้ลงลายมือชื่อมันไปพร้อมกันไม่ได้นะครับไปถึงถ้าเกิดไปถึงศาลเนี่ยธรรมดาศาลก็จะสั่งว่าเฮ้ยคุณสละประเด็นดีกว่าคุณจะสู้ยังไงกันแน่ถ้าคุณไม่สละถือว่าคุณไม่ได้ปฏิเสธคุณแพ้คดีเลยหรือการให้การว่าเอ้ยที่ดินพิพาทเนี่ยมันเป็นของผมแต่ถ้าไม่ใช่ของผมเนี่ยนะครับแล้วก็ให้การต่อไปว่าความจริงแล้วมันก็ยังเป็นที่ดินสาธารณะด้วยแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าสรุปมันจะเป็นที่ดินของคุณหรือเป็นที่ดินสาธารณะกันแน่นะครับทางปฏิบัติเนี่ยคำให้การแบบนี้เขาเรียกว่าขัดกันเองถ้าไม่สละประเด็นอย่างใดอย่างหนึ่งก็ถือว่าไม่มีประเด็นให้สู้เลยนะครับอันนี้เป็นข้อที่จะต้องระมัดระวังแต่ถ้าเกิดคำให้การบางอย่างนะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นการให้การปฏิเสธหลายทางพร้อมกันแต่ถ้ามันไม่ขัดกันเองนะครับเช่นให้การว่าเออไม่ได้กู้ยืมเงินไปแต่ก็ให้การตัดฟ้องเนี่ยใช้ข้อกฎหมายสบัญญัติตัดฟ้องนะครับว่าคดีมันขาดอายุความแล้วนะครับแบบนี้ก็ถือว่าไม่ขัดกันเองนะครับเพราะว่ามันใช้หลักการตัดฟ้องไม่ใช่เป็นการยืนยันข้อเท็จจริงอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับต่อมาคือคำให้การปฏิเสธบางอย่างเนี่ยมันค่อนข้างจะชัดเจนอยู่แล้วว่าปฏิเสธนะครับแต่ไม่ได้ให้รายละเอียดคือให้รายละเอียดเพียงพอที่จะเข้าใจได้ว่าปฏิเสธแต่แต่ ไม่มีเหตุแห่งการปฏิเสธที่ชัดเจนแบบนี้นะครับเอ่อยังถือว่าเป็นการปฏิเสธอยู่แต่ว่าจะนำสืบประเด็นข้อต่อสู้เราไม่ได้นะครับเช่นเช่นเราปฏิเสธว่าเราไม่มีหน้าที่จะต้องรับผิดนะครับแต่เราไม่ได้ให้รายละเอียดไปว่าความจริงเนี่ยเรามีการชดใช้เงินไปบางส่วนแล้วแบบนี้เราก็จะเอาข้อเท็จจริงว่าเรามีการชดใช้เงินบางส่วนแล้วมาใช้เป็นข้อกล่าวอ้างข้อต่อสู้ก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นเรื่องนอกคำให้การอันนี้คือหลักๆนะครับสี่ข้อที่จะต้องระมัดระวังในการทำคำให้การนะครับเพื่อนๆเวลาจะทำคำให้การไปดูสี่ข้อนี้ซิว่าไป checklist ซิว่าเรามีอะไรที่ผิดพลาดตามนี้หรือเปล่านะครับต่อมาเดี๋ยวผมจะมาสาธิตอธิบายขั้นตอนในการลงมือทำคำให้การกันว่ากระบวนการขั้นตอนเป็นยังไงโดยยกตัวอย่างจากคดีที่ผมทำเนี่ยครับล่าสุดเลยนะครับสดๆร้อนๆเลยมาพูดให้ฟังนะครับข้อแรกเลยเวลาเราจะทำคำให้การคำให้การมันเริ่มจากคำฟ้องผมบอกให้ฟังแล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก่อนที่เราจะทำคำให้การเนี่ยนะครับเราก็ต้องดูคำฟ้องก่อนนะครับว่ารายละเอียดคำฟ้องเป็นยังไงนะครับเราก็ต้องไล่ดูเลยนะครับเอ๊ะรายละเอียดเป็นเป็นยังไงนะพอเราอ่านคำฟ้องเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องสอบข้อเท็จจริงกับลูกความเอ๊ะเรื่องราวที่เขาฟ้องคุณมาเนี่ยความจริงเป็นยังไง คดีนี้นะครับก่อนผมจะลงมือร่างคำให้การเนี่ยเนื่องจากเป็นคดีใหญ่นะทุนทรัพย์ประมาณสามร้อยล้านเป็นเรื่องราวที่รายละเอียดซับซ้อนมากนะครับทนายฝ่ายตรงข้ามเนี่ยก็เป็นท่านที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งเลยในระดับประเทศนะครับแล้วก็มีข้อเท็จจริงที่ผ่านมาเยอะผมมารับคดีคดีนี้เป็นคดีต่อเนื่องมานะครับโอ้ผมก็อ่านแล้วเนี่ยผมที่แรกผมไม่เชื่อลูกความผมนะผมก็สอบข้อเท็จจริงก่อนว่าเรื่องราวรายละเอียดเป็นยังไงนะครับผมคุยกับลูกความเนี่ยกว่าจะเริ่มลงมือทำงานกว่าจะรับงานก็คุยสามรอบ เพราะต้องการสอบข้อเท็จจริงให้เชื่อได้ว่าคดีเนี่ยผมจะสู้ได้จริงๆผมถึงตัดสินใจรับคดีนี้นะครับคดีนี้เข้าความหลักล้านนะครับสามร้อยกว่าล้านเนี่ยเข้าความผมก็เป็นหลักล้านอยู่นะครับทีนี้ กระบวนการขั้นตอนในการทำงานเนี่ยไม่ใช่อยู่ๆผมอยากจะไปได้เงินแล้วอยากจะรับมาผมต้องดูก่อนว่าคดีเนี่ยผมรับแล้วมันจะมีโอกาสชนะผมจะสามารถทำได้ ซึ่งหลังจากที่ผมสอบข้อเท็จจริงสามรอบนะครับผมอ่านเอกสารที่เกี่ยวข้องกับคดีเนี้ย จนกระทั่งผมมั่นใจว่าลูกความผมพูดเรื่องจริงมีโอกาสจะต่อสู้คดีได้มีโอกาสที่ชนะคดีได้นะครับผมจึงตัดสินใจรับคดีนี้นะครับเพราะว่าลูกความมีการรวบรวมพยานหลักฐานมาให้ผมเห็นนะครับ อันนี้คือกระบวนการอย่างที่สองพอเราอ่านคำฟ้องจับประเด็นให้ได้สอบข้อเท็จจริงลูกความนะครับให้เราเชื่อลูกความให้ได้ก่อนให้เราชัดเจนก่อนรวบรวมพยานหลักฐานนะครับมาดูตรงนี้เสร็จปุ๊บก็จะมาถึงกระบวนการขั้นตอนในการค้นคว้าข้อกฎหมายนะครับก่อนที่จะลงมือร่างคำให้การเนี่ยเราก็ต้องมีการค้นคว้าข้อกฎหมายคดีนี้ก็มีข้อกฎหมายให้ผมดูเยอะเลยทั้งกฎหมายสบัญญัติและก็กฎหมายสาบัญสารบัญญัตินะครับเรื่องของการใช้สิทธิ์ในการติดตามเอาทรัพย์คืนนะครับเรื่องของหลักกฎหมายในเรื่องของการตรวจ ดี เอ็น เอ นะครับมีข้อกฎหมายอีกหลายเรื่องเลยนะครับที่จะต้องเอามาหยิบยกมามาใช้ในเรื่องนี้เราก็จะมีการค้นคว้าข้อกฎหมายก่อนซึ่งหลักเกณฑ์เรื่องการค้นคว้าข้อกฎหมายประกอบการทำคดีเนี่ยเป็นยังไงผมเคยทำคลิปไปแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันได้จะไม่พูดซ้ำอีกนะครับพอผมได้ข้อเท็จจริงครบได้ข้อกฎหมายครบเข้าใจเรื่องราวรายละเอียดแล้วเนี่ยผมถึงค่อยลงมือเริ่มร่างคำให้การนะครับอยู่ๆรับคดีมาร่างเลยได้ไหมไม่ได้มันต้องผ่านกระบวนการอย่างที่ผมพูดก่อนนะครับซึ่งคำให้การเนี่ยนะครับหลังจากผมอ่านคำฟ้องเสร็จปุ๊บผมก็จะให้การปฏิเสธนะครับ ทีละข้อนะครับตัวอย่างเช่นข้อแรกนะครับ นะข้อแรกเนี่ย ฝ่ายโจทก์เนี่ยเวลาเขาให้การมาในฟ้องนะครับเขาบอกว่าเราเนี่ยผมไม่ใช่เป็นทายาทโดยธรรมของผู้ตาย นะครับบอกว่าผมเป็นคนนอกนะครับเป็นไม่ใช่คนที่เป็นทายาทโดยธรรมของผู้ตายประเด็นเนี่ยเนื่องจากคดีเนี่ยมันเป็นคดีไม่ใช่คดีเรื่องมรดกเป็นคดีเรื่องเรียกทรัพย์คืนนะครับถ้าเกิดผมไม่ให้การโต้แย้งในประเด็นเนี้ยนะครับมันก็เท่ากับผมรับว่าผมไม่ใช่ทายาทนะครับถึงแม้มันจะไม่ได้ทำให้ผมแพ้คดีแต่มันอาจจะทำให้ศาลมองได้ว่าเฮ้ยคุณไม่ใช่ทายาทแล้วผู้ตายจะให้ทรัพย์สินคุณก่อนตายทำไมเพราะฉะนั้นผมบอกว่าประเด็นแบบนี้ผมต้องปฏิเสธผมจะไปรับไม่ได้เพราะฉะนั้นในคำฟ้องเขาเขาบรรยายว่าเราไม่ใช่ทายาททายาทมีอยู่แค่นี้นะครับเราก็ต้องปฏิเสธว่าความจริงแล้วทายาทมีมากกว่านี้และผมอีกอีกคนนึงเนี่ยเป็นทายาทด้วยนะครับถ้าคุณบอกผมไม่ใช่ทายาทเนี่ยมาตรวจ ดี เอ็น เอ กับผมเลยนะครับท้าเข้าไปในคำให้การเลยให้ศาลเห็นว่าเรามั่นใจนะครับเพราะผมสอบแล้วผมมั่นใจว่าลูกความผมเป็นทายาทนะครับ อีกประเด็นหนึ่งนะครับคือฝ่ายตรงข้ามอ้างมาว่าคดีก่อนเนี่ยเราไปแพ้คดีเขาเรื่องพินัยกรรมนะครับแล้วในคำพิพากษาเนี่ยในท้ายคำฟ้องเนี่ยเขียนว่าเราเนี่ยไปหลอกลวงให้ผู้ตายทำพินัยกรรมซึ่งถ้าเกิดผมปล่อยผ่านไปอย่างเงี้ยศาลก็จะมองว่าเราดูไม่ดีมากเลยในสายตาของศาล ผมก็ต้องให้การอธิบายว่าอ๋อที่ผ่านมาในคดีก่อนเนี่ยนะครับสาเหตุที่เราแพ้คดีเนี่ยผมไม่ได้เป็นทนายคดีนั้นนะมันมีการที่เรายื่นพยานหลักฐานไม่ครบถ้วนทนายความไม่นำสืบข้อมูลเชิงลึกไม่ตรวจ ดี เอ็น เอ นะครับไม่ส่งคลิปวิดีโอนะครับขณะทำพินัยกรรมนะครับไม่เอาแพทย์เข้ามาสืบไม่นำสืบว่าผู้ตายมีสติสัมปชัญญะยังไงทำให้ศาลเข้าใจผิดไปนะครับประเด็นนี้ก็ต้องโต้แย้งไว้อันนี้อาจจะถือได้ว่าเป็นข้อเท็จจริงประกอบ มันไม่ใช่เป็นประเด็นโดยตรงขนาดนั้นถูกต้องไหมในคดีที่ผ่านมาว่าใครจะแพ้ชนะกันนะครับแต่มันจะต้องโต้แย้งให้เห็นข้อเท็จจริงประกอบว่าอ๋อสาเหตุที่เราแพ้คดีก่อนไม่ได้แปลว่าเราเป็นคนชั่วคนเลวอย่างที่ฝ่ายโจทก์เขาจะพยายามกล่าวอ้างหรืออย่างที่คำพิพากษาปรากฏนะครับอันนี้ก็เป็นข้อเท็จจริงประกอบที่เราต้องหยิบยกขึ้นมานะครับข้อเท็จจริงต่อมานะครับเขาบอกว่าฝ่ายโจทก์เนี่ยเขาฟ้องมาว่าเฮ้ยผู้ตายก่อนตายเนี่ยนะครับช่วยกันปลุกปั้นทรัพย์สินกับผู้ตายมาช่วยกันดูแลผู้ตายดูแลทรัพย์สินมานะครับซึ่งอันนี้เราก็ต้องปฏิเสธอีกนะครับว่ามันไม่ใช่ข้อเท็จจริงมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับต่อมาอย่างเป็นข้อเท็จจริงประกอบที่เราจะต้องยกคำให้ในคำให้การมาเช่นเฮ้ยที่ผ่านมาเนี่ยผู้ตายก็ไม่เคยทวงเงินนี้ต่อกับเราเลยนะขณะที่ผู้ตายยังมีชีวิตอยู่ตอนที่มีการตั้งผู้จัดการมรดกร่วมก็ไม่มีการฟ้องคดีนี้นะครับผู้จัดการมรดกร่วมอีกคนนึงเขาก็ไม่เห็นด้วยกับการฟ้องคดีนี้จนกระทั่งผู้จัดการมรดกร่วมอีกคนนึงถึงแก่ความตายเนี่ยนะครับตัวคนนี้ถึงได้เอาคดีมาฟ้องนะครับหรือให้การปฏิเสธนะครับฝ่ายโจทก์บอกว่าเฮ้ยผู้ตายเนี่ยเขาไม่ได้เจตนาจะยกเงินจำนวนสองร้อยกว่าล้านบาทเนี่ยให้กับลูกความผมแต่เขาฝากไว้เฉยๆผมก็ต้องปฏิเสธว่าเฮ้ยมันไม่ใช่สองร้อยกว่าล้านบาทมันจะมาฝากกันได้ยังไงมันเป็นเรื่องของการให้นะครับมีการมอบหมายมีการให้ไปแล้วนะครับอันนี้คือตัวอย่างของการให้การปฏิเสธนะครับแล้วเราก็ให้การปฏิเสธนะเราก่อนที่เขาจะถึงแก่ความตายตอนที่เขาโอนเงินให้เราเนี่ยนะครับเขาก็โอนที่ดินให้กับฝ่ายโจทก์ก็มีโอนที่ดินให้กับสามีเขาก็มีคือมันเป็นการจัดการทรัพย์สินเขาก่อนที่จะเสียชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมาบอกว่าโอนฝากมันฟังไม่ขึ้นอันนี้ก็คือการให้การรายละเอียดไป คดีเนี่ยนะครับผมให้การรายละเอียดแบบค่อนข้างที่จะชัดเจนครบถ้วนแบบพร้อมนำสืบเลยเพราะผมมองว่ามันเหมาะกับรูปคดีแบบนี้เพื่อต้องการจะสื่อสารให้ศาลเนี่ยเข้าใจรายละเอียดเรื่องราวนะครับคำให้การฉบับนี้ยังไม่สมบูรณ์นะเดี๋ยวจะต้องมีการปรับแก้อีกนะครับ อันนี้คือรายละเอียดเบื้องต้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่เราสอบข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยเราลงมือร่างคำให้การคำให้การเนี่ยมีทั้งส่วนที่เป็นเป็นส่วนปฏิเสธฟ้องนะครับไม่ใช่ว่าผมปฏิเสธทุกอย่างอ่ะอย่างเช่นตัวโจทก์เนี่ยเขาเป็นพี่ของของผู้ตายจริงเราก็ยอมรับเราไม่จำเป็นต้องปฏิเสธทุกเรื่องทั้งหมดแต่อะไรที่มันไม่จริงอันไหนที่มีแนวโน้มจะไม่จริงที่จะกระทบกับเราเราต้องปฏิเสธให้หมดนะครับแล้วก็มีการยกให้การในส่วนที่เป็นประเด็นข้อต่อสู้เรานะครับยกข้อเท็จจริงประกอบนะครับอันนี้อาจจะยังขาดเรื่องของข้อกฎหมายที่อาจจะต้องใส่เพิ่มเข้าไปนะครับเพราะว่าผมก็ยังรีเสิร์ชข้อกฎหมายอยู่ในคดีนี้นะครับอันนี้คือยกตัวอย่างให้ฟังคร่าวๆในการทำคำให้การนะครับอ่านคำฟ้องสอบข้อเท็จจริงตรวจสอบข้อกฎหมายดูพยานฐานแล้วก็มาลงรายละเอียดคำให้การตามตัวอย่างที่ผมอธิบายให้ฟังนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องมาพิจารณาว่าในคดีเนี่ยมันจะต้องมีการฟ้องแย้งไหมมันจะต้องมีการเรียกบุคคลภายนอกเข้าไปคู่ความหรือเปล่าแล้วส่วนคำขอท้ายคำให้การเนี่ยเราก็จะขอให้ศาลยกฟ้องแล้วก็ชดใช้ค่าชาธรรมเนียมทนายความอย่างสูงก็เป็นเรื่องปกตินะครับพอเราเขียนคำให้การเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะส่งให้ลูกความตอบทานนะครับว่ารายละเอียดอ่าแต่คำให้การเนี่ยมันถูกต้องตามเจตนาของลูกความไหมมีข้อเท็จจริงอะไรไม่ถูกไหมนะครับเพราะคำให้การเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่ผูกมัดตัวเราอยู่ไปตลอดตัวมัดลูกความเราไปอยู่ตลอดนะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะส่งเนี่ยเราต้องมีการถกกับลูกความก่อนว่าไอ้ตรงไหนควรเพิ่มไอ้ตรงไหนควรลดไอ้ตรงไหนควรปรับควรแก้นะครับเราก็ต้องคุยกันให้เข้าใจนะครับเราก็ทิ้งคำให้การอย่างคดีเนี่ยผมก็ทิ้งไปสักวันสองวันแล้วเดี๋ยวผมก็จะกลับมาดูใหม่พร้อมกับอ่านเอกสารใหม่อีกรอบหนึ่งสอบกับคู่ความคุยลูกความใหม่สักรอบหนึ่งว่าไม่มีอะไรตกหล่นไปนะครับเพราะคำให้การคือการวางรากฐานของรูปคดีที่จะใช้นำสืบต่อไปนะครับเราใช้เวลาอยู่กับมันเยอะๆนะครับจนกระทั่งดูแม่แน่ใจแล้วเราค่อยเอาคำให้การนั้นยื่นส่งศาลก็อย่างที่ผมพูดให้ฟังนะครับแล้วก็ยกตัวอย่างให้ดูนี่คือวิธีการเบื้องต้นนะครับในการทำคำให้การตั้งแต่คุณเริ่มรับคดีมาจนกระทั่งร่างคำให้การเนี่ยมีกระบวนการขั้นตอนยังไงบ้างมีอะไรที่จะต้องทำต้องรู้ต้องระมัดระวังบ้างก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆแล้วก็ผู้สนใจทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ